ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับช่อง joeydogmaster แล้วนะคะ วันนี้เรามาพูดถึงหัวข้ออะไรคะ
นิสัยอย่างเราเนี่ยครับ เลี้ยงหมาพันธุ์อะไรดีครับพี่
อ๋อ น่าสนใจ แล้ว EP แรกนี่คือเกี่ยวกับอะไรคะ
EP แรกเลยนะครับพี่
EP แรก
คนสมัยนี้ครับพี่ จะมีคนที่แบบว่าไม่มั่นใจในตัวเองระแวงแล้วก็วิตกจริตด้วยสังคมหรือว่าอะไรต่างๆคนพวกนี้ควรจะเลี้ยงหมาพันธุ์อะไรเพื่อมาเสริมให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความมั่นใจตัวเองมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นดีครับ
เรามาดูกันเลยค่ะ ดีมากเลย เพราะว่าจริงๆแล้ว คนที่มีความไม่มั่นใจในตัวเอง วิตกจริตนะที่ระแวง มาเป็นลูกค้าพี่เยอะมาก
อืม
เราดูจากบุคลิกภาพ
ครับ
ทีนี้คนพวกนี้มักจะเลือกหมาผิดมาเลี้ยง
เขาเลือกอะไรกันครับพี่ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นคอกี้
อืมคอกี้
ชิบะ เฟรนช์บูลด็อก พอเลี้ยงหมาพวกนี้เนี่ยแล้วไม่มีความรู้ เข้าใจว่าหมาพวกนี้จะมาช่วยเสริม ให้ตัวเองดีขึ้น อาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้ อาจจะคิดเพราะว่าชอบพันธุ์นี้ชอบพันธุ์นั้นอะไรเงี้ยเหมือนเราชอบไซบีเรียน
ครับ
แต่อย่าลืมนะคะว่าหมาบางสายพันธุ์เนี่ย แทนที่คุณจะเอามาแล้วปรับสมดุล แต่ทำให้แย่ลงทำให้ชีวิตแย่ลง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราคิดว่าคนที่จะเลี้ยง เลือกหมาคนกลุ่มนี้ที่จะเลือกหมาเนี่ยเหมาะกับหมาพันธุ์อะไรบ้าง ก็จะมีลาบราดอร์นะที่คิดขึ้นมาได้ ซามอย ไซบีเรียน มาลีนอยค่ะ
ครับ
ว่าเพราะว่าเราพูดถึงส่วนใหญ่นะ
ครับ
ส่วนใหญ่นะเราไม่ได้พูดถึงมาลีนอยตัวที่ดุนะเราพูดถึงนิสัยของมาลีนอย
แต่ที่พี่พูดมาคือไม่ได้เกี่ยวกับสถานที่ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยเกี่ยวกับแค่
ไม่เกี่ยว
คนนิสัยแบบไหนควรจะใช้
<laughs> เกี่ยวกับนิสัยแต่ถ้าสมมุติว่าคุณนิสัยแบบนี้แต่พื้นที่ไม่พอ
อ่า
ก็เลี้ยงมาลีนอยไม่ได้
ใช่
และที่เราแวบขึ้นมาสายพันธุ์แรกเลยคือลาบราดอร์ ลาบราดอร์เนี่ยเป็นหมาที่ถูก breed มา เพื่อใช้งานเป็นหลัก มาใช้งานมาทำงานคู่กับมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นจูงคนตาบอด
ครับ
ช่วยตำรวจหรือช่วยทหารทำงาน ช่วยค้นหา พวกอุทกภัยต่างๆก็จะเห็นลาบราดอร์เนาะเห็นลาบราดอร์ตามสนามบิน
ครับ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าลาบราดอร์เนี่ยเป็นหมาที่ ไม่ได้โลกสวย
ครับ
มีความมั่นใจในตัวเอง มีความภูมิใจในตัวเอง มีความฉลาด มีความนิ่ง ในขณะเดียวกันก็มีความร่าเริง คือไม่ได้ร่าเริงแบบบ้าบอสุด แต่ก็ มีความคิดที่ว่าเฮ้ย ตอนนี้เราต้องนิ่งต้องมั่นคง เพื่อปกป้องเจ้านาย เจ้านายกลุ่มนี้จะเป็นเจ้านายที่ ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง มีความระแวงวิตกจริตเพราะฉะนั้นเราต้องเอาหมาที่มีความมั่นใจในตัวเอง ไม่วิตกจริตง่ายมาเสริมแต่ถ้าเราเอาหมาที่ขี้ตกใจ
ครับ
วิตกจริตง่ายไอคนกลุ่มนี้มันก็จะขี้ตกใจตามหมาไปด้วย
คูณสองมาเลยครับพี่
คูณ 2 double double ส่วนซามอยทำไมถึงเลือกซามอยเพราะซามอยเป็นหมาที่ ถามว่าโลกสวยไหม ก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นไม่ได้ขนาดโกลเด้นอะ
ครับ ครับ
ที่ดูมานะแล้วก็มีความนิ่ง เมื่อได้รับการฝึก มีความนิ่งเลี้ยงง่าย ไม่ได้แบบวิตกจริตไซบีเรียนก็เหมือนกันมีความมั่นใจในตัวเองอุ้ยไซบีเรียนไม่ต้องพูดถึงเลยใครๆก็รู้
ครับ ใครๆก็รู้
มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็มีโลกส่วนตัวสูง เขามีความ proud อะคือพยายามหาหมาที่มีความ proud ในตัวเอง
ครับ
มีความมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วอะมีความคิดไม่ได้บอกตัวอื่นโง่แต่หมายถึงว่ามีความคิดที่ว่า คิดพลิกแพลงในสถานการณ์ต่างๆโดยไม่ได้ทำตามเจ้าของ 100% แบบจริงๆพุดเดิ้ลก็ได้นะพุดเดิ้ล
ครับ
standard พวกเนี้ย
อืม
มันจะช่วยเสริมเจ้าของ
ครับ
ให้แบบเฮ้ยไม่ต้องตกใจ เฮ้ยหยิบอันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหยิบให้เดี๋ยวไปช่วย หรือว่าช่วยทำอะไรบางอย่างมารีนอยก็เป็นสายพันธุ์ที่มีความมั่นคงทางจิตใจสูง ไม่ได้ขี้ตกใจขี้ระแวงเหมือนเยอรมันเชพเพิร์ด คือเขามีความระแวดระวัง แต่เชื่อฟังคำสั่ง
ครับ
เป๊ะแต่ที่ไม่แนะนำเยอรมันเชพเพิร์ดเพราะว่าเขามีโรคทางสายพันธุ์เยอะ ก็คิดว่า
อืม
EP นี้น่าจะแบบเป็นการครอบคลุมเพราะเราจะทำคลิปสั้นๆเนาะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเลี้ยงหมาถ้าเป็นคนกลุ่มนี้นะคะก็พยายามศึกษาแล้วก็เลือกหมาที่มาเสริมเราให้สมดุลนะคะอย่าเลือกหมาที่มาทำให้เราเดือดร้อนหรือว่าเราต้องมานั่งเครียดกลุ้มใจหรือว่าแบบ วิตกกังวลวิตกจริตมากขึ้นเพราะนั่นจะทำให้บุคลิกภาพของคุณแย่ลงทำให้ คุณไม่มีความสุขด้วย
ครับแล้วสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะรู้ว่าบุคลิกเพื่อนๆเนี่ยเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่โจอี้ได้เลยครับ
ใช่สมมติว่าเอ้ยมีแบบ EP เราทำ3 EP ใช่ป่ะถ้าไม่ครบเฮ้ยเพื่อนๆบอกเลยทำไมไม่ทำบุคลิกนี้บุคลิกนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็เสริมเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวจะศึกษาแล้วก็ทำให้ค่ะโอเคค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะจิตวิทยาสุนัขไม่ยากหากเรียนรู้ด้วยหัวใจค่ะบ๊ายบาย
ครับ